สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับ ช่องวิถี คนเดินทางวิถีได้บ้านนะครับ เอาสิพามาเบิง รถเกี่ยวข้าว นะครับ ไร่แรกของปีนี้นะครับรถเกี่ยวข้าว ของบ้านของลุงนะครับ เป็นเจ้าแรกนะครับที่ เริ่มประเดิมรถเกี่ยว ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเดี๋ยวติดตามเบิ้งน้ำกันนะครับรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับรถขนาดเล็ก เบิ้งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้วก็ การเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่ง ส่วนหลายแล้วสีบ่ใส่คนเกี่ยวแล้วครับปัจจุบันแถวบ้านผมก็สิเป็นรถเกี่ยว ซะส่วนหลายนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับซุ้มลุงซุ้มป้านะครับเพิ่นเขาเจ้ามาเบิ่ง รถเกี่ยวน้ำกัน ครับเพราะว่าเป็นไร่แรกนะครับ บริเวณนี้ เป็นไร่แรกเจ้าแรกในหมู่บ้านนะครับ ที่ได้เกี่ยวข้าว เป็นข้าวเหนียวนะครับ เนื้อที่ประมาณ1 ไร่นะครับ ตรงนี้ เนื้อที่1 ไร่ เนื้อที่1 ไร่นะครับนี่ข้าวเหนียว เป็นบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้าวเหนียว จักเดือนละมานี่น่ะ ข้าวเหนียวเขาเรียก ฮอด3 เดือนบ่ ข้าวเหนียว4 เดือน ใส่รถเกี่ยวน้อยคูโบต้า นะครับ มาขามาเข้าแล้ว
ขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่เนี่ยค่ะ
ขายลอตเตอรี่พร้อมมาเบิ่งรถเกี่ยวพร้อม
นี่อัน
เอาอ่านมาเรียกเอา
โอ้20 บาท
วัน20 พอดีแล้วเนี่ย
15นี่แหละ
เอานี่20
029
นะครับ
29ก็หลายตัวเนี่ย
ขายลอตเตอรี่แล้วมาเบิ่งรถเกี่ยวเขาพร้อมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะล้อ รถอย่างเดียวเดียววันเนี่ย นะครับ เดี๋ยวล้อเบิ่งน้ำกัน ตรงนั้นเป็นที่
เอาตัว
เทเขาออกกันบ่เห็นบ่ครับ
ครับครับ
ตรงนั้นเนาะสายนั้น เขาเอิ้นหยังก็ตรงนั้น
พอตรงเขา
เอาทอส่งเขาสันว่านั่นเป็นทอส่งเขา ล้อรถกระบะมาใส่
นก
ในนกพร้อม
ตาพอตาเอา
เป็นนกเป็นนกเป็นเหยี่ยว ว่าจะใส่อีกรอบนึง ใส่ปีหน้าใส่ท่านใส่นาทำเอานาทำเหลืออยู่
ไปนาทามเหมือนตัวแบบปีนาจังไดนาทาม
เอาบัดเนี่ย บรรทุกได้ประมาณจากตันหนึ่งเนี่ย
ตันหนึ่งครับ
โอ้ตันหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวกัน
บรรทุกได้ตันหนึ่งสันว่าเดี๋ยวใส่กระบะมาแล้ว ใส่กระบะคนไปเลย
แต่ว่าเต็มดีอาจจะขาดอยู่ 20-30 โลนี่แหละครับ
โอ้
เดือนก่อนครับ
ถ้าเต็มที่1 ตันเนาะตามที่เขียนไว้ระบุไว้
ครับตามอันนั้นเขาก็ว่ามาตรฐาน1ตัน
นะครับ มาตรฐาน1 ตัน
แต่ว่ามันก็ดังกว่าเนื้อ
อ๋อ
เขาบอกว่า
นะครับเดี๋ยวเบิ้ง นะครับ หลังจากเกี่ยวแล้วปล่อยมาเลยบ่นี่ สำบายหลาย บรรจุได้1 ตันสันว่านี่ ใส่พอตันบ่ นี่ครับ เป็นข้าวเหนียวเนาะ นะครับเป็นข้าวเหนียวสันว่าข้าวเหนียวน้ำปัง แต่ว่าหอมเนาะ หอมดีวะ ไป เบิดนี่เนี่ย โอ้ยเกือบล้นเกือบล้น นะครับ เอาไปตากเรียบร้อย ไป ไปวะยางรถ เจ้าของรถเกี่ยว นี่นะครับความภูมิใจของชาวนา เห็นเขาเต็มแล้วเขาหอมดีนะพี่นนท์ เป็นอันเสร็จพิธีเนาะแม่เนาะ
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยป่ะเนี่ยครับ
เรียบร้อยแล้ว
เอาเฟียงไว้เฮ็ดหยังไว้แต่
โอ้ไปแห่งงัวครับ
โอ้จังว่านึกว่าจะเฮ็ดหยังสนุก
<laughs>
นะครับไว้แต่ว่าสันว่าสงสัยมันเขียวดีสันว่า
เขียว เขียวดี
นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาประมาณหนึ่งไร่1 ไร่เขาเจ้าว่าเจ้าของนาว่า1 ไร่ว่าสันว่า ครับรถไถ รถเกี่ยวยี่ห้อคูโบต้าในโฆษณาเขาผม รถขนก็เป็นรถคูโบต้าน้อยนะครับแรงครับ นะครับนี่เจ้าของรถไถ ครับเจ้าของรถเกี่ยว